เออ ก็ถึงว่าสิเนาะน้องโตเกียว ชื่อก็ยังไม่รู้เป็นผีหรือเปล่าใช่ไหมล่ะ เออ ไม่รู้ลูกผีหรือลูกคนน่ะ หน้าตาก็ไม่เห็น แล้วจะไม่ให้เรารักได้ไงใช่ไหม มีแต่ตัว M ตัว M หมายความว่ายังไง จะหน้าตาหล่อหรือหน้าตาขี้เหร่หรือมีมีมีตาเดียวหรือมี <laughs> กี่ตาเราก็ไม่รู้น้องโตเกียว <laughs> ใช่ไหม นี่จะให้เราไปรัก จะให้น้องโตเกียวไปเห็นใจได้ไง เออ จะให้น้องสาวของพี่ไหมไปเห็นใจได้ไงนี่ ฝันซะเถอะน้องแมทเอ้ย พูดถูกใจบ่จ๊ะก็แม่นอีหลีเดะล่ะแม่นบ่เออ เราอันอันอันโปรไฟล์น่ะมีแค่ตัว M แล้วหน้าตาเป็นจะใดก็บ่ฮู้น่ะแม่นบ่จักสิปากแหว่งหรือสิตาเข <laughs> เฮาก็บ่ฮู้แม่นบ่น้องโตเกียว เปิดอกคุยกันสิคะน้องแมท เราต้องเปิดอกคุยกันสมัย เขาเรียกว่า twenty-first century ปี สองพันยี่สิบสี่ เออ เขาเรียกว่า เปิดอกมาเลย เปิดอกมาคุยกันอ้าย <laughs> น้องโตเกียวก็หัวเราะ พูดแทนใจหนูไปหมดว่าซั่นเอามันก็แม่นอีหลีเนาะ เออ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 น้องแมทมาละฝันคือสิ่งที่สิ่งที่คิด แต่สิ่งที่เห็นก็คือความจริง มามาเทคโนโลยีจริงๆทำไม่เป็น ฮ่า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 ว่าซั่นหัวเราะน้ำตาเล็ดมาน้องโตเกียวก็น้ำตาเล็ดมาอีกโอ้ยถ้าน้องแมทใส่รูปโปรไฟล์ตัวเองมานะ แล้วก็เปิดหน้าเปิดตาขี้ค้านสาวๆจะตอม น้องโตเกียวก็จะเข้าไปนั่งอยู่ในหัวใจน้องแมทนั่นแหละ เออ มีแต่ตัวเอ็มนั่นน่ะ ใครเขาจะไปเห็นใจเราใช่ไหมล่ะบื้ย เปิดอกคุยกันมาเลย เปิดอกมาเลยอาย น้องโตเกียว love สิบสี่ขอบคุณมากมายจ้า น้องโตเกียวลืมกดลืมกด love ให้พี่ไหม ขาเข้า <laughs> มาแต่โดนจึงกด love ให้แม่น้องโตเกียวลืมได้ไง <laughs> ไอ้ยะว่าสันนั่นแล้ว มาตั้งนานนะไม่ยอมกด love กดไลค์ให้แล้วเพิ่งมากด แล้วน้องแมทกดให้หรือยังเอ่ย เข้ามาห้องนี้เราก็ต้องมันมันเป็นเขาเรียกอะไร มันเป็น new law นะ เราต้องกดไลค์กด love ก่อนนะ เออ จะเข้ามาโปร่งปังไม่ได้นะ ประตูไม่ได้เปิดนะ หัวใจน้องโตเกียวก็ไม่เปิดนะ ถ้าไม่กดไลค์กด love ก่อน เออ นะคะ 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 น้องแมทบอก มองที่ใจใช่ใบหน้าว่าสันกอดกอดกอดแล้วใจอยู่ตรงไหนล่ะ ต้องมีใบหน้า มันต้องมีสายตา มันถึงจะมีหัวใจ มีแต่ตัว เอ็ม น่ะ มันไม่มีหัวใจ <laughs> ใจมองตรงไหนตรงน้องโตเกียวบอก <laughs> เออ เกือบลืมนั่นแล้ว เข้ามาต้องกดไลค์กด love จ้า แล้วก็ อ่า พอกดไลค์กด love เสร็จเราต้อง tap หน้าจอค่ะน้องโตเกียว tap tap หน้าจอ แล้วเราก็จะเห็นมือใหญ่ ๆ เห็นมือใหญ่ ๆ ขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็มันจะเป็นการเปิดค่าการมองเห็นให้เพจของเพื่อนๆ เออ ก็บอกเพื่อนๆทุกคนเวลาเข้าไปในในบ้าน ในบ้านของเพื่อนๆ เออ เราต้อง tap หน้าจอ ต้องกดหน้าจอ ฮิวฮิวเกือบลืม เออเออเออถูกแล้วถูกแล้ววสันกดแล้วกดแล้วถูกแล้ววสัน love สิบห้าค่ะ ขอบคุณมากมาย love